สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับทาง YouTube นะครับทุกคนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านครับผมก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเวรอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ ก็รณรงค์นะครับ ตามรัฐบาลบอกก็ให้อยู่บ้านกันนะครับ วันนี้วันที่สามเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเห็นได้ว่ามียอดลดลงเพียงหนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งรายเท่านั้นเองนะครับ ก็คือยอดเมื่อวานหนึ่งร้อยสี่เนาะที่ มีผู้ป่วยโรคโควิดนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่วันนี้ลดลงมาร้อย ร้อยสามลดมาคนเดียวเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่ม ที่จะ ดีขึ้นหน่อย แต่ก็ถ้าทุกคนหยุดอยู่ที่บ้านก็ ไม่ไปไหน แต่ก็เข้าใจนะครับ ความลำบากของพี่น้องเรานะครับ ถ้าหยุดบางคนก็หาเช้ากินค่ำถ้าไม่หาก็ไม่ได้ตังค์ใช้ จะไม่รู้กินอะไรอะไร ดีที่เราอยู่บ้านนอกเงี้ยอยู่บ้านนอกอย่างนี้เรายังมีข้าวที่อยู่ในเล้านะครับ ที่อยู่ในยุ้งฉางนั่นแหละ บ้านผมเรียกเล้าเล้าก็คือเล้าก็คือที่เก็บ ข้าวนั่นเอง ก็ยังดีที่มีข้าวกินอยู่นะครับ ถึงจะเป็นไม่ได้ไปมีเงินไปซื้ออะไร แต่เรามีปลาร้าเป็นไหนะ <laughs> งั้นเราก็กินปลาร้าได้ นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ พวกปลาอะไรเงี้ยก็กินนะครับ แต่ก็ถือว่าลำบากกว่า ยังก็ยังดีกว่า คนอยู่ในเมืองแหละนะครับนะ คนที่อยู่ในเมืองก็สู้กันต่อไป ผมมาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจทีม แพทย์ทีมพยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ ก็ต้องสู้ๆนะครับ สู้เพื่อประชาชนนะครับ เรารู้ว่าท่านเหนื่อย นะครับ อาชีพของท่านนี่ ต้อง เหนื่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าช่วงไหนท่านก็ต้องเหนื่อยนะครับ ช่วงที่เป็นแบบนี้ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกนะครับ ยังไงท่านก็ต้องสู้ๆเพื่อ พี่น้องประชาชนเรานะครับ วันนี้ก็มีน้ำมานำเสนอนะ อันนี้ใส่ไว้หลายชั่วโมงแล้ว อันนี้มันเก็บ เก็บความร้อนนะครับนะ เก็บความร้อนนะครับ ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะครับ ที่ผมจะดื่มทุกวันนะครับนะครับ เพื่อเพิ่มวิตามินซี อ่าเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายนะครับ เพราะว่ามีความเปรี้ยวอยู่นะครับ ทุกคนก็ควรจะ กินนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ เนี่ยครับ ร้อนร้อนฮะ มันร้อน ก็จะใส่ไว้อย่างนี้ทุกวัน แล้วก็จะนั่งมามานั่งกินจิบทุกวัน รู้สึกว่ากินแล้วมันดีขึ้นนะนะ ในเรื่องของ เวลาเรา ยังไงล่ะ เจ็บคงเจ็บคออะไรเงี้ยดี กินมาหลายวันละ กินตั้งแต่มี <laughs> ไอ้โรคกันเนี่ยมานี่แหละ ไอ้โรคโควิดสิบเก้ามาเนี่ยก็ได้เริ่ม กินมาบ้างแล้ว กินมาหลายสัปดาห์แล้ว มะนาวก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย <laughs> ก็ต้องซื้อตุนไว้นะครับ ดูดูดู นี่ครับใช้ใส่มะนาว ใส่มะนาวไป เอ่อสองสองชิ้นฝานบางๆสองอันครับกินแล้วก็มันก็จะเป็นแม่น้ำก็ไม่ร้อนมากก็จะพอดีกับเป็นอุณหภูมิน้ำอุ่นพอดีนะครับก็ช่วงนี้ก็สนับสนุนให้ท่านได้กินกันทุกคนนะครับ เพราะว่าวิตามินซี ก็อย่างที่เขาว่ามาผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากแต่ก็พยายามกินเมื่อก่อนไม่กิน เมื่อก่อนไม่ไม่เชื่อว่าวิตามินซีอะไรเงี้ยไม่ไม่สนใจ ปัจจุบันนี้จะซื้อทั้งทั้งกระปุกไปเลยกระปุกมากิน อ่าวันนี้งดก่อนพักไตนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเอาสัก สองวันกินใหม่เพราะว่าเรามีน้ำมะนาวอยู่แล้วนะครับ อ่ารถมอเตอร์ไซค์ไปอีกแล้ว <laughs> อัดคลิปหน้าบ้านนี่อย่างนี้แหละไม่ได้ใช้ไมค์ขี้เกียจถือมาน่าจะได้เพราะว่าใกล้ใกล้โทรศัพท์อยู่ นะครับก็วิตามินซีเขาบอก จะสร้างภูมิต้านทานนะครับให้เรานะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคหวัดโรคอะไรเนี่ยก็จะ สร้างภูมิต้านทานให้แล้วก็ถ้ามันสะสมในร่างกายมากๆที่เดี๋ยวมันก็จะทอนออกไปกับ ปัสสาวะอุจจาระของเราเองนะครับอันนี้ก็ได้ฟังเมียมาแล้วนี่ <laughs> เพราะว่าเมียเป็นครูวิทยาศาสตร์เราฟังมาไม่เสียหายแล้วก็ปฏิบัติช่วงนี้ก็หาครอบครัวนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าหลังจากวันที่สิบห้าที่รัฐบาลคาดการไว้ว่า จะดีขึ้นหรือยังไงก็เขาจะประเมินวันที่สิบห้าเดี๋ยววันที่สิบหกผมดูว่าจะไปจะได้ไปหาลูกหาเมียได้ไหมนะครับ แป๊บหนึ่งโทรมอไซค์มา ไปละ <laughs> บ้านติดถนนนะครับติดหน้าวัดนะครับ ก็ให้เขาประเมินก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้ จะถึงจะไปนะครับ นะครับกินทุกวันใช้ได้ครับชุ่มคอด้วยแล้วก็เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายครับโดยโดยแท้ก็ไม่ได้มาจากยาก็เลยกัน มาจากธรรมชาตินะครับพยายามกินอาหารที่มีวิตามินซีเยอะๆนะครับพี่น้องครับทุกคนทุกท่านนะครับในช่วงนี้ ครับผมก็มา มานำเสนอแล้วก็มาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนแค่นี้ก่อนนะครับผมไม่ใช่คนดังนะครับจะดูให้ก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย